ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับเดี๋ยวต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม เอฟ ซี ออนไลน์ครับวันนี้เราอยู่กับทีม สามร้อย บาทซีซั่นที่สองครับต้องเปิดด้วยคำว่าซีซั่นด้วยนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะสับสนกันครับผมสำหรับทีม สามร้อย บาทนะครับอันนี้คือซีซั่นที่สองครับผมผมก็ยังงงกับตัวเองนะคนบ้าอะไรนะครับทำซีซั่นสองยังไม่จบไปเปิดซีซั่นสามซะแล้วครับใครที่งงก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไอ้ตัวเลขนะฮะไอ้ซีซั่นใหม่เป็นสีแดงแล้วกันนะครับแล้วก็ซีซั่นเก่าเนี่ยให้มันเป็นสีขาวไว้เหมือนเดิมนะครับจะได้แยกออกแล้วก็คุณผู้ชมดูจากชื่อนะครับผมจะใส่คำว่า เอส เอส สอง หรือว่า เอส เอส สาม แล้วกันก็เอาตามนี้นะครับวันนี้เราเปิดด้วยเงิน สี่หมื่น กับ เก้าพัน เอ็ม ครับไม่ต้องสงสัยครับว่าเงินมาจากไหนครับมาติเนลลี่ขายออกคุณผู้ชมครับแต่คือผมแอบเซ็งนิดนึงนี่ครับผม mark ไว้อยู่นะครับผมตั้งขายไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับซึ่งตอนนั้นราคามันมีการเปลี่ยนแปลงคุณผู้ชมครับผมอะที่จริงอะผมไม่ใช่คิวแรกด้วยซ้ำนะครับผมจำได้ว่าผมขายเนี่ยคิวที่สองแล้วก็ขายในราคาประมาณ ห้าหมื่น เอ็ม ได้เป็นเพราะว่าอะไรไม่รู้ครับแต่มันออกนะครับแต่ตอนนั้นจำได้ว่าบวกหนึ่งเนี่ยมีคนตั้งรับในวันนั้นประมาณเกือบ สี่หมื่น เอ็ม นะครับในช่วงประมาณนี้ทุกคนครับราคามันเหมือนขึ้นครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบวกหนึ่งเนี่ยแพงสุด สามหมื่นแปดพัน เอ็ม เรียกได้ว่าสาวกอาร์เซนอลเนี่ยกำลังตามหานะครับสำหรับกราเบรียลมาติเนลลี่ครับก็อย่างที่บอกไปผม คิว สองนะครับแต่เดชะบุญยังไงไม่รู้คุณผู้ชมครับไม่แน่ใจว่าสองคนที่ตั้งรับอะซื้อไปเลยหรือเปล่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทำให้มันขายออกแล้วก็รับตังมานะครับแล้วที่เจ็บใจคือเผลอกดรับแบบไม่ใช้คูปองนี่ละสิครับก็เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูครับผมตอนนี้ครับ rank หนึ่งหนึ่งของเราครับขึ้นมาเรียบร้อยสำหรับ rank super champion หรือว่า rank top ร้อยนะครับตอนผมขึ้นมาเนี่ยอันดับอยู่ที่หกสิบสามนะแล้วก็กดไปแค่เกมหนึ่งนะครับนี่ฮะแล้วก็จากนั้นก็ไม่ได้เล่นเลยครับถือว่าเป็นการนั่งกดจริงจังครั้งแรกในรอบแบบหลายเดือนมากคุณผู้ชมครับกดไปประมาณเกือบหกสิบเกมได้นะแล้วก็ทำให้รู้เลยคุณผู้ชมครับว่าเราควรที่จะต้องเสริมทีมให้เร็วคุณผู้ชมครับแบ็กซ้ายผมรั่วมากนะครับแล้วก็เซนเตอร์ครับผมเตียโกซิวาของเราเนี่ยโอ้โหวิ่งตามไม่ทันเลยนะก็คลิปนี้ผมอยากได้เป็นแอชลีโคนะครับจะได้เสริมแบ็กซ้ายนะเพราะว่าเซนเตอร์เนี่ยผมว่าเราน่าจะต้องได้ใช้งบเยอะพอสมควรคิดว่ายังเสริมไม่ได้นะครับถือว่ามีความต่างเล็กน้อยครับนี่ครับเรื่องความเร็วเนี่ยอาจจะสู้วานแอนโฮไม่ได้นะครับแต่ก็ภาพรวมเกมรับเนี่ยผมคิดว่าแอชลีโคน่าจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ก็คงคิดว่าไม่น่าขายนะฮะคงจะเก็บไว้เป็นสำรองสลับฟานแอนโฮก็เก็บไว้ครับสลับสับเปลี่ยนกันไปแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นการเปิดคลิปแบบแปลกๆหน่อยนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับทุกคนครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เราได้เสริมคุณผู้ชมครับผมจะทิ้งช่วงการดองให้เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับตอนนี้ที่ผมดองเนี่ยใช้เวลาไปประมาณเก้าวันนะครับผมคิดว่าเราน่าจะเริ่มทำคลิปได้แล้วครับแล้วนับจากนี้ไปผมอาจจะดองประมาณสักสองอาทิตย์นะครับทำให้การ์ดหรือว่าอะไรมันเยอะเราจะได้มีตังค์ เอ็ม แบบเยอะๆนะครับสำหรับคลิปเราโอเคคลิปนี้ผมคิดว่าน่าจะเปิดคลิปกันยาวเย้ยพอสมควรแล้วอ่ะเดี๋ยวผมรับเลยนะครับ เราจะได้มาดูกันครับว่าเราจะได้เสริมหรือเปล่าสำหรับแอชลีย์โคครับก็คลิปนี้นะยังไม่มีทางด้านของ Champion Pass นะครับรู้สึกว่า pass ใหม่นะจะมาวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งวันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็อาจจะต้องรออีกสี่วันซึ่งผมก็จะเอาไปในคลิปหน้าเลยสลับ pass นะครับเราเล่นกงร้อนก่อนครับผมมี ยี่สิบ เหรียญเลยคุณผู้ชมเยอะมากนะครับ โอเค มันก็จะลงตัวพอดีครับแล้วก็คลิปนี้จะมีการ์ดลุ้นบวกแปดนะครับจากตรงนี้นะนี่เลยนะครับ ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับอย่างน้อยเราจะถือว่าได้ลุ้นไฟอยู่นะครับ โอเค ฟืบมาครับสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โหเงินไม่ออกเลยครับต่อที่กิจกรรมเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับกิจกรรม Gem Collection นะครับ ไอ ดี หลักเล่นไปแล้วนะครับไปรับชมกันได้ครับส่วน ไอ ดี นี้เราเป็นสายเติมน้อยนะครับเรียกว่าสายฟรีก็แหมมันจะมีติดอยู่นิดนึงนะครับเรียกว่าสายเติมน้อยแล้วกันเนาะคุณผู้ชม ผมจะเล่นเป็น Epic นะครับสิบครั้งนะครับมา ปึ้งมานะครับโอ้โหเงินล้วนๆเลยเว้ย ห้าสิบล้านครับอ่ะขอบคุณมากครับแล้วก็จะมีกิจกรรม August Mission นะครับที่คลิปที่แล้วเนี่ยเราแลกการ์ดเชลซีไปแล้วก็เปิดได้บวกศูนย์ คือแบบ เหมือนเราดองมาฟรีจัดนะครับคลิปนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับคุณผู้ชมครับถ้าวันนี้เราเสริมแอชลีย์โคไม่ได้แล้วเงินเราขาดคลิปนี้ผมจะแลกเป็นเงินนะครับแต่ถ้าเกิดว่านักเตะที่เราเปิดได้ขายอะไรเบ็ดเสร็จแล้วเราสามารถซื้อแอชลีย์โคได้ครับผมจะแลกเป็นการ์ดแล้วก็มาเปิดช่วงท้ายให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วกันมาดูของดองประจำคลิปนี้กันครับโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดจากไอ้พวกลอตเตอรี่ก่อนนะครับค่อยไปเป็นตังค์แล้วกันเนาะ ลอตเตอรี่ครับนี่ครับโหยี่สิบชิ้นนะ จุกๆนะครับเฮ้ยเผลอๆเราอาจจะได้ตังค์เยอะนะเพราะเหมือนไม่รู้ว่าลอตเตอรี่ช่วงสิ้นเดือนมันเป็นอะไรคุณผู้ชมครับมันชอบออกแต่เงินเว้ย ผมสังเกตหลายรอบเลยนะคุณผู้ชมนี่ฮะเงินเยอะมากช่วงต้นเดือนเนี่ยเหมือนมันจะยัดให้แต่การ์ดให้แต่การ์ดนะดูเงินกันต่อครับเกินหนึ่งร้อยห้าสิบใบแน่นอนสำหรับคลิปนี้ครับนี่เลยครับ โอเคตอนนี้เรามี สี่หมื่นเก้าพัน ครับมาดูครับว่าถึง แปดหมื่นแปดพัน ราคาสูงหรือเปล่าผมจะตั้งสูงเลยนะครับมันจะได้ไม่พลาดสำหรับแอชลีย์โคนะครับ นี่ครับเงินเราขึ้นไปตอนนี้ หกหมื่น เจ็ดหมื่น ไหมโหเกือบ เจ็ดหมื่น ครับ โหแต่คิดว่าน่าจะ เจ็ดหมื่น เลยครับคุณผู้ชมครับ ไป เจ็ดเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ครับ เจ็ดหมื่นสามพัน ครับ ตัวนี้ด้วยครับคุณผู้ชม สุดท้ายแล้วครับ เบ็ดเสร็จเราได้มา เจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เอ็ม นะครับสำหรับเงินถือว่าเพิ่มมาพอสมควรเหมือนกันครับส่วนการ์ดเราหน้าตาประมาณนี้ครับอย่างที่บอกไปมีรุ่นบวกแปดใบหนึ่งครับแล้วก็ไอ้ใบไอคอนน่ะค่อยไปว่ากันนะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ครับผมขออนุญาตเปิดเซตนี้ก่อนนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าใบครับที่เหลือเดี๋ยวเราไปลุ้นกันช่วงท้ายนะครับ สาม สอง หนึ่ง มา ขอหลายๆพันก็ยังดีครับสัก ห้าหกพันนะรวมกันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณผู้ชมครับปีอะไร โอ้โห โอ้โหคลิปนี้ครับ พอไม่มีแชมเปี้ยนพาร์ทแล้วพี่ให้ผมอย่างนี้เลยเหรอ โรนัลดินโญ่โอเคนะครับตามสุดน่าจะประมาณ ห้าพัน แพงสุดก็หลักหมื่นอยู่นะครับสำหรับไอ้พวกรุดกุลติดนะ อ่ะผมเอาเอาไว้ล่างๆไงเผื่อมันออกสองตัวล่างไงนะครับ มันก็เด้งขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อะไรวะ โอเคคุณผู้ชมครับดาบสิบชื่อเท่านั้น หลักหมื่นได้ไหม เพราะว่าอยากเสริมเอชลีโคมากนะครับไปครับ การ์ดฟรีที่ราคาไม่ฟรีไฟ โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้ได้มาเป็นอยู่โอ้โห สี่พันเองเหรอ โยฮันครับราคา สี่พัน เท่านั้นเองครับผมมาลุ้นกัน มาครับ ขอหลัก สามสี่พัน ก็ยังดีคุณผู้ชมปีอะไรไฟเรียบร้อยครับ
A few moments later.
โอเคครับผมตอนนี้นักเตะเราน่าจะขายออกแทบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรับเลยแล้วกันครับหลักๆที่แพงน่าจะมีแค่โยฮันครับนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมไม่แน่ใจว่าจะถึง แปดหมื่นแปดพัน หรือเปล่าก็มา ถ้าเกิดว่าไม่ถึงผมก็คงจะไอ้รับไอ้ตัวนั้นมาทุกคนครับรับเป็นเงิน สี่พัน เอ็ม มาแล้วกันเราจะได้แบบการันตีว่าได้แอชลีโคแบบชัวร์ๆนะ ส่วนคูปองเนี่ยผมจะใช้สักแหมมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะอ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับเพิ่มอีกสักร้อยล้านครับที่จริงไม่อยากใช้นะราคานี้ครับ ที่เหลือครับได้มา สี่พันหกร้อย เอ็ม นะครับ รับมาเลย ปึ้งเข้าไปเบ็ดเสร็จตอนนี้มี แปดหมื่น คุณผู้ชมครับโหแต่ไม่ถึง แปดหมื่นแปดพัน อ่ะตอนแรกก็คิดว่าจะเอาการ์ดมาเปิดลุ้นขำๆแหละคุณผู้ชมครับแต่ผมเอาชัวร์แล้วกันนะครับเพราะเราไป fail กับไบเชลซีคลิปที่แล้วอ่ะเหมือนแบบไม่ได้เลยเลยครับเปิดได้บวกศูนย์เหมือนเขาให้แจ้งเรื่องไปผมก็ขี้เกียจทุกคนนะครับมันให้ไปแบบแจ้งรีพง report อะไรสักอย่างนี่แหละว่าเฮ้ยนักเตะมันมีปัญหานะเห็น เห็นในเพจนะครับเขาว่าอย่างนั้นก็ช่างมันแล้วกันนะครับผมแลกเลยนะครับทุกคนครับ สองพัน แต้ม สี่พัน เอ็ม นะครับ แล้วก็ผมเหลืออีกสองร้อยนะครับผมเอาเป็นอ่านี่แล้วกันอีก สามร้อย เอ็ม นะครับ โอเคเรียบร้อยครับเป็ดเสร็จประมาณนี้ครับแต่เสียดายที่เราไม่ได้ราคาสูงนะทุกคนนะเสียดายจริงๆครับ เบ็ดเสร็จเรามี แปดหมื่นสี่พันห้าร้อย เอ็ม เดี๋ยวผมจะรับเลยฮะจะตั้งรับเลยนะฮะทุกคนครับด้วยทุกอย่างที่เรามีนะครับหวังว่าจะใจดีขายแอชลีโคตัวนี้ให้ผมนะครับสักพักมีคนมาปาดตั้งสูงปึ้งเรียบร้อยนะฮะ
A few moments later.
ได้สักทีคุณผู้ชมครับสำหรับแอชลีโคนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ผมจำได้ว่าผมอัดคลิปไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับโอ้โห สามสี่ วัน ให้ตายเถอะครับ กว่าจะมีคนขายให้ครับสำหรับแอชลีโคครับ แล้วก็ได้ในราคาถือว่าค่อนข้างแรงครับผม เก้าหมื่นหนึ่งพัน เอ็ม ครับ คือเหมือนวันแรกๆที่ผมเก็บอะคือนักเตะมันขายหมดแล้วก็จริงแต่เหมือนมันไม่ได้ทุกคนครับ แล้วมันมีคนตั้งสูงนะครับทำให้ราคาจากเดิมที่สูงอยู่ที่ แปดหมื่นแปดพัน เนี่ยนะครับ พอมันมีการซื้อขายสูงเนี่ยมันขึ้นมาเรื่อยๆครับ และผมได้รับในราคา เก้าหมื่นหนึ่งพัน เอ็ม นะครับ โอเค ขออนุญาตรับมาเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างดีดนะฮะสำหรับราคานะ นะครับนี่ครับแอชลีโคครับผมทำคลิปตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมอย่างที่บอกไปครับนี่ครับ แปดหมื่น ครับผมมันเด้งขึ้นมาเด้งขึ้นมาแล้วก็นี่ครับเพิ่งได้สดๆร้อนๆเลยครับแจ้งเตือนในโทรศัพท์ปุ๊บผมรีบเข้ามาอัดคลิปเลยนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนครับได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับและพวกที่เหลือเนี่ยมันเหลือแต่หลักแสนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตั้งแต่คลิปนี้ลงไปทุกคนครับอาจจะได้เห็นซีรีส์นี้น้อยลงหน่อยนะครับอาจจะเป็นเดือนหนึ่งสักสองคลิปอะไรประมาณนี้ครับอาจจะดองสักสองอาทิตย์แล้วค่อยลงประมาณนี้ทุกคนมันจะได้แบบได้ตังค์ เอ็ม เยอะๆเพราะว่าตัวที่เราอยากได้เนี่ยมีแต่หลักแสนแล้วนะครับถ้าจะให้ผมไต่ rank ผมก็ไต่ไป rank ดำแล้วอ่ะเดี๋ยวรอมัน re-rank ก่อนแล้วกันครับถ้าเกิดว่าจะอัพบ่อยขึ้นก็อาจจะเน้นการไต่ rank มาเลยครับสำหรับแอชลีโคครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนกับฟานเอ็นโฮนะครับคุณผู้ชมแต่ฟานเอ็นโฮเนี่ยผมจะไม่ขายนะเดี๋ยวเก็บไว้เป็นสำรองนะครับโอเคนี่ครับแอชลีโคครับ ดู stat คุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะบวกเข้าไปอีกสี่เลเวลนะครับก็วิ่งน่าจะมีหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ speed ต้นนี้คือหนึ่งร้อยสามสิบกว่าเลยนะแล้วก็ให้ความเร็วเนี่ยเดี๋ยวผม boost เข้าไปอีกสองนะครับก็จะได้เป็นหนึ่งร้อยสามสิบพอดีเป๊ะๆเลยอย่างที่บอกไปครับตัวอื่นก็เหลือแต่ตัวแพงๆแล้วทุกคนครับกว่าจะเก็บตังค์ได้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาพอสมควรนะ นะครับอย่าง เอส ซี อย่างเงี้ยโอ้โหสองแสน สองแสนเนี่ยสองคลิปไม่ผมว่าไม่ได้ถ้าเกิดแบบไม่เปิดได้ดวงดีนะผมว่าเก็บเฉพาะตังค์เนี่ยผมไม่ถึงนะสำหรับ สองแสน เอ็ม ครับเอเดนอาซาที่เราจะต้องอัพนะครับเปอร์ตีเนี่ยผมก็อยากอัพเป็นปีนี้นะอันที่จริงอ่ะผมอยากได้เป็นปีไอคอนคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมีความคิดในหัวว่าเฮ้ยเราจะอัพเป็นปีที่มันแบบเฮ้ยเล่นง่ายไหมอย่างไอคอนอะไรเงี้ยที่ผมอยากเล่นก็จะมีเฟอร์นันโดตอเรสเพราะว่าเดี๋ยว Icon The Moment มาราคามันจะดีดนี่ครับปัจจุบันเนี่ยสามแสนนะครับเดี๋ยวมันจะมี Icon The Moment ครับไปเห็น stat มาแล้วทุกคน ตอเรสเนี่ย stat เริ่มเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับตอเรสนะเราจะได้เวอร์ชั่นที่เป็นตอเรสสองเท้าอะไรเงี้ยทุกคนพวกแบบเอสเซียงอะไรเงี้ยมันก็มี Icon The Moment มาแล้วไงทุกคนตอนแรกผมมีความคิดว่าจะอัพนะแต่มันก็จะหลุดของเราที่เราทำ full บวกแปดมาทุกคนครับนี่ครับถ้าเกิดว่าจะเอาเป็น Icon The Moment หรือว่าเล่นไอคอนบวกห้าอะไรเงี้ยเปอร์ตีนะครับที่มันเก่งๆหน่อยอ่ะที่ผมชอบนะอันนี้เคยจับมาหมดแล้วนะครับ นี่ครับเปอร์ตีอะไรเงี้ยมันก็แค่ เก้าหมื่น ทุกคนนึกออกไหมถ้าเกิดว่าเอาเท่เอาสวยงามเอาบวกแปดก็ก็คงจะทีมเดิมทีมนี้ทุกคนครับก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับชอบใจยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้ที่ Channel NagsTV ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะครับฝากทางด้านของซีซั่นสามไว้ด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้เริ่มทยอยลงแล้วนะครับผมเจอกันคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ